เรื่องที่สองท่านประธานครับ วันนี้มีพี่น้องกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบ จากการปราบปรามของรัฐ ตั้งแต่ปี 2507 เป็นต้นมานำโดยท่านนส.บุญญาภาผูกธรรมนะครับพาพี่น้องมายื่นหนังสือต่อท่านประธาน วันนอ และประธานวิปฝ่ายค้านและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านสุทินคลังแสงนะครับ ว่าให้มีการตั้งกรรมาธิการศึกษา ว่า ใน กรณีที่ รัฐได้ออกคำสั่งปราบปรามผู้ได้รับผลกระทบนั้นมีกลุ่มใดบ้างอย่างเช่นเสื้อดำเสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อเหลือง หรือกรณีตากใบ ท่านประธานครับ หรือกรณี ของถ้ำผาแดงกรณีของกรณีถังแดงเป็นต้นครับขอบคุณท่านประธานครับ ผู้รับผิดชอบ